ตอบคำถามสื่อก่อน เอาละนัดนี้เด็กลง ตอนนี้ลุงเอเป็นโค้ชอยู่น้อง ลุงเอเป็นโค้ชอยู่นะครับ
ไม่คันหรอใช้ทีมนี้อ่ะ
ไม่คันน้อง
อาจัดไปน้องแมนยู5พอล
เอานัดนี้คิดว่าทีมไหนชนะเอาเด็กลงหน่อย
เต้น
น้องเต้นติดกันไม่ได้เฮียกูจะตาย
Lung-A ด่าเพื่อนผมหน่อยครับมันไม่ยอมมาเล่นแอลกับผมมันชื่อดา ขอบคุณลุงเอนะครับที่เป็นความสุขให้ทุกคนทำให้มีความสุขมากๆเอาเป็นว่าผมโสดนะครับ ลุงเอครับนัดหน้าให้เอาดอกกับดาโร่ลงครึ่งแรกเก็บคาเซมิโร่ไว้ลงครึ่งหลัง ลุงเต้นเหมือนปลวกโดนยาเลยครับ ลุงเอครับที่พูดว่าปัดโทปัดโทปัดโทคือจะสื่อเป็นในว่ายังรักลุงตู่อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวกูเป็นโค้ชน้อง ไม่ใช่ไม่ได้สื่อครับลุงเอเป็นโค้ชอยู่
ไม่ต้องเป็น manager แล้วครับไปเต้นเถอะ
เออกูว่างั้นแหละ เดี๋ยวเสียลกโค้ชหมด อะไรอ่ะ500ไม่ใช่ เอาหน่อยเอาหน่อย
มองคุยไรเอาไปหนึ่งแปะ
มองพ่อมึงมั้ง
โค้ชคือมาแท้คูบ้าเอเท้า
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย
แชทเชื่อไหมตอนนั้นผมนั่งรถพะเยาไปกรุงเทพแล้วดูลุงจนถึงแพร่มันยังไม่เปิดแพ็กเปสเกม
ไม่เชื่อ
เต้น หลังจากกูดูบอลไทยจบครึ่งแรกกูกลับมาดูลุงเอดีกว่า ลุงเอครับผม stream ในติ๊กออกมาเกือบ1 ปีไม่ค่อยมีคนดูเลยครับท้อมากขอกำลังใจหน่อยรักเอนะ
แมนยูนำแล้ว แมนยูนำแล้วขอเสียงแฟนแมนยูหน่อยนำอีกแล้ว ฟอร์มดีฟอร์มดี ทำไมกูเป็นโค้ชกูเหนื่อยจังวะ เดี๋ยว
ลุงเอครับเวลาเล่น
ครับ
cover ให้เหมือนอโมริมเวลาอยู่ในสนามหน่อยครับ แฟนอยากรู้คางแยกเกิดจากอะไรครับลุง
เกิดจากพ่อกูครับ
คุณลุงคางคาทุกครับผมแนะนำให้ลุงปรับแผนนี้ครับให้ประตูถืองูจงอางครับรับรองไม่โดนยิงแน่ๆ
ไม่ได้น้อง
โบกมือให้กองหน้าดันขึ้นหน้าหน่อยโบกอีกโบกอีกโบกอีก เหมาะเลยรปภ.โลตัส
เยี่ยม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 
โค้ชคลี่มาดโพด
เฮ้ย ใครหมุนออกแล้วเข้าใหม่ดูนะน้อง วันนี้ฝนมันตกนะครับเน็ตไม่รู้เป็นอะไร กลับมายังกลับมายัง เน็ตเป็นอะไรวะวันนี้ เฮ้ยเน็ตเป็นไรอ่ะ เน็ตเป็นไรอ่ะกลับมายังกลับมายัง2-0แล้วใครกลับมาแล้วขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย2-0เลยหนู ขอโทษด้วยนะ เน็ตแม่งไม่รู้เป็นไรวะ ฝนมันตกอ่ะ ครึ่งแรกแล้วเหรอ ครึ่งแรกจบแล้วเหรอ ครึ่งแรกจบแล้วน้อง ดีดี สวย ขอเสียงแฟนแมนยูหน่อย2-0เลยหนู เปิดโค้ชต้องแหกปากด่าลูกทีมหน่อย ไอ้บุตรอะไร ยิงพ่อไง ยิงพ่อไงเฮีย ก้าวได้ดีๆ ไปยิงให้เข้าได้ไง
ลุงเอครับวันก่อนผมโดนมีดบาดแต่เลือดมันไม่ออกแปลว่าเลือดผมเป็น introvert ใช่ไหมครับ
เลือดมึงไม่เป็น introvert มึงได้ยินไหมคนดูบอกเลือดเป็น introvert อะ introvert มันพ่อมึงเหรอ
คนไข้หลุดมายืนในบ้านคนอื่นแบบนี้หมอไม่ปลื้มนะคะ
ไม่ใช่คนไข้ครับ
รีบกลับมาให้หมอหยอดน้ำข้าวต้มเถอะ
เอ้ามึงมองไปหาเขาทำไมลูกไอ้ควาย
กูดูบอลมา10 กว่าปีกูก็เพิ่งเคยเห็นคนที่เป็นได้ทั้งโค้ชและเชียร์ลีดเดอร์ในเวลาเดียวกัน
กูไม่ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์น้องกูไม่ได้เป็น <laughs> กูเต้นเพราะ donate กูไม่ได้เชียร์ลีดเดอร์
ลุงเอครับใส่สูทแล้วดูดีจัดเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซลขายเครื่องกรองน้ำห้างคาฟู
ครับ กูจะรั่วเชียร์ลีดเดอร์ ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ผู้จัดการเอหน่อย
เทสบมิดนุช
ไม่ใช่เทระบบกูไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์น้อง กูเต้นเพราะว่าเขา donate 500ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เอหน่อย
อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดมหึมาที่เชื่อมโยงกันทั่วโลกราวๆ
โดกูไป เปิด ยิงพ่อมึงออกเลยไอ้สัตว์ไปแล้วมึงไอ้เหี้ย แม่งลุยสักจะยิงมึงเนี่ย ไปเลยมึง อีเหี้ย กูจะเคซี่เลยอีเหี้ย มึงยิงเหี้ยอะไรอย่างนั้น
ด่านักเตะทีมตัวเองเป็นภาษาเวียดนามหน่อยครับ
ได้ครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงน้อง ได้ดาวดมได้ดาวได้ดาวดาวดูดาวดมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ได้ก็ดาวได้ได้มันดาวดีเดี๋ยว ว่าดาวเดี๋ยวเนี่ยนั่นนั่นเด่นดาวดงดงได้ โดได้ดงเดี๋ยวได้โดได้ดาวดิ่งเดี๋ยว ดงเดี๋ยวมันเดินดาว มันเล่นตำแหน่งอะไรเลยให้เว้น กองหลังเหรอ ไม่นึงเนาะ กูยังงงๆอยู่น้องลุงไม่ได้เล่นนานแล้ว
โค้ชว่าอำนาจกรรมการต้องให้แดงตลอดชีวิตแล้ว
ไม่ได้โค้ชบ้าอำนาจครับเขมรพ่อมึงอ่ะก็กูลูกครึ่งไทยเขมรมึงก็เห็นโปรไฟล์กูอยู่
หมุนจัง WA
สวย คอส นั่นแหละ เอาขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย 3-0 แล้วฟอร์มดีจัด ขอเสียงแฟนคลับหน่อย
เต้น 20 บาทก็แบบนี้แหละ
ไม่ใช่20 บาทก็แบบนี้น้อง 3-0 แล้ว
แก้เกมหน่อยครับโค้ชเอสุภพลาใส
แก้แล้ว กูแก้แล้วเนี่ย
ถ้ากูเป็นนักเตะกำลังเคร่งเครียดแล้วหันไปดูโค้ชกูต้นรับยอดอยู่แบบนี้กูเลิกวิ่งอ่ะ
น้องกูไม่ได้เต้นรับยอดไม่ใช่โค้ชเต้นรับยอดกูบอกแล้ว
ผมต่อแมนยู5ลูกแทง5,000ละครับลุงเอก็ทำท่าเหมือนอยู่เหมือนแตรด เพิ่งเล่น FM เมื่อกี้เลยครับใจตรงกันเลยครับลุง
เก๋ขอบคุณมาก
กูเก่งกว่าเมืองเยอะ
มึงไม่ได้ครึ่งกูไอสัตว์
ชูมือบัตรใช่เลยเชียร์ลีดเดอร์
ไม่ใช่ชีลีดเดอร์น้อง สวย เซตไว้นิ่งนิ่ง
พ่อผมเป็นคนเสียดนามแล้วเมื่อกี้พ่อผมได้ยินที่ลุงเองพูดเขาฝากถามว่าพูดพ่อมึงตายทำไม
ลุยไม่ได้พูดว่าพ่อมึงตายน้อง
บอลทีมชาติกำลังเตะมึงก็มาเต้นเป็นเชียร์ลีดเดอร์เครื่องหมายเยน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 ชังชาติ
ไม่ใช่ ลุงเอเป็นโค้ช ลุงเอเป็นโค้ชน้อง
ช่วยลมท่าฟันเกาให้ดูหน่อยช่วยแคะจมูกแล้วออกมากินแบบโยคิมเลิฟให้ดูหน่อยครับช่วยด้วย พี่ชาวีพี่จะใส่สูทมาทำไม
ไม่ใช่พี่ชาวีนะครับนี่พี่อัปปีนะครับ
คุมทีมแบบ ASMR หน่อยครับ กูจะดูบอลไม่เอาละครใบ้โชว์ชักว่าว
กูไม่ใช่ละครใบ้น้อง
ลุงเอครับด่าไอโตลูกตาวินัยให้หน่อยครับมันชอบไปแอบชักว่าวในห้องน้ำผู้หญิง
ครับ ไอ้โตดิ่งอย่าจังไรเถอะไอ้เหี้ย
สนามเขาให้โค้ชยืนริมเส้นแต่ทำไมทีมเยนี่ยืมริมหญ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาเน็ตไปรีแมปหน่อยกระตุกกระจัง
โอ้โห กูไม่ได้ดื่มเล็มหญ้า ไม่น้องวันนี้เน็ตมันฝนตก
ลุงเอครับระหว่างไอ้เตี้ยหมาตื่นลิซานโดรกับไอ้เปรตถอยหลังสแกนบอลฟานไดใครเก่งกว่า
ครับ มึงเรียกโค้ชอยู่นี่ไอ้สัตว์เป็ดถอยหลังพ่อมึงเหอะ
สุดยอดโค้ชครับเขามีแต่อาจารย์สกลแต่อันนี้อาจารย์สถุน
มึงอาจารย์สถุนกูไม่ใช่อาจารย์สถุนกูโค้ชเอน้อง
อวยพรวันเกิดผมหน่อยครับขอให้คนดูทุกคนมีความสุขครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ birthday น้องด้วยนะครับสวยได้ 4-0 ไปได้ นี่แหละทีมกูจำเอาไว้
เรียกบรูโน่มาคุยเป็นภาษาอินเดียหน่อยครับ
บูโน่บูโน่ ฮัลเลกันมาเลยเฮเซเซฮัชชาฮัลเลมาเลยฮัเซดปุงปุง
Hi I am Hassan Na Please come to Thai National Team I need you to be my new coach แทนมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เอาเฮียไรเลย
ปุงเฮฮัชชา อะไรมากาให้บอฮิชามาเลมาเลอิเซเนเมอิปุงปุงอิเลมากูนะกูนะกนะกูนะกูอิซานะเฮมุลิโฮ
กระโดดตึกโอน 500 บาท อะไรวะใจหน่อยดิถ้าทำได้ให้ยากันยุง2 ลัง
อยากยุงพ่อมึงสองลังเด้
ลุงเอคิดว่าทีมหมอนทองกับทีมหมอยทองทีมไหนจะได้แชมป์บอล7สีครับลุงเอ
ที่หมอนทองครับคมไหมน้องคมไหม top form บูโน่ top form อะ บูโน่ 8.5 บูโน่ 8.5 โหดไหมกูบอกแล้วมึงอย่าคิดว่ากูคุมแมนยูกูอยากลงพรีเมียร์ลีกแล้วตอนนี้ ขอเสียง โค้ช FC โค้ชลุงเอหน่อย ใครคิดว่าเกมลุงเอเริ่มทีม คุมทีมคมพิมพ์99มา ใครคิดว่าโค้ชเอพิมพ์คุมทีมคมพิมพ์99มาไอ้หนู เดี๋ยวกูไปจัดภาษาไทยมาด้วยมึงจะวิ่งนี่ใครเสนออะไรมาเนี่ย แลกตัว offer made เหรอ เอาให้หมดละกูไม่รู้ใครอะ น่าจะเป็นเด็กๆเนาะ ใครไปอะ นัดเมื่อไหร่จะลงพรีเมียร์ลีกวะเนี่ยกูข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ย เพราะยังไงกูก็ชนะอยู่แล้วทรงนี้บอลมีทรงจะตาย